EP ก่อนพูดเรื่องโบท็อกปลอมไปแล้ว คราวนี้มาพูดเรื่องฟิลเลอร์ ถ้าพลาดไปฉีดฟิลเลอร์ปลอม จะให้ผลเสียอย่างไรบ้าง ฟังให้ดีฟังต่อให้จบเลยนะครับ จะขอพูดอย่างนี้ของปลอมก็คือของก๊อปปี้เลียนแบบของจริง คล้ายๆ เช่นยี่ห้อ Restylane ยี่ห้อ Juvederm แต่ข้างในเขาใส่อะไรไม่รู้ ก็ต้องขอแยกเป็น 2 ประเด็น ว่าขึ้นอยู่กับสารที่เขาใส่ข้างใน โดยทั่วไปเราไม่รู้เลยนะว่าของปลอมเขาใส่อะไรเข้าไปในแต่ละหลอดนั้นๆที่มาถึงหน้าเรา ถ้าสิ่งที่ใส่นั้นเป็น HA นะฮะกรณีที่1นะเขาแยกเป็น2ประเด็น ถ้าเป็น HA ก็คือตัวเขาเองปลอดภัยนะฮะตัวเขาเองปลอดภัย แต่ต้องแยกออกเป็น2เรื่องอีกเหมือนกันนะว่า ฉีดเข้าไปแน่นอนคุณสมบัติคุณภาพอาจจะไม่เหมือน HA จริง ดังนั้น อาจจะเข้าไปแล้วอยู่ได้ไม่นาน แต่กรณีที่2นะฮะก็คือถ้าเป็น HA ที่เขาใส่เข้าไปนั้น แน่นอนขบวนการผลิตต้องไม่เหมือน HA ที่ได้มาตรฐาน ดังนั้น อาจจะสกปรกอาจจะมีการติดเชื้อ พอฉีดเข้าสู่หน้าเราอนาคตอาจจะก่อให้เกิดการอักเสบบวมแดงเจ็บ แล้วก็ติดเชื้อได้ กรณีที่2ถ้าสารที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ HA ล่ะ มันเป็นอะไร ส่วนใหญ่ที่เขาใส่เข้าไปก็อาจจะเป็นสารแปลกปลอม เช่นพวกซิลิโคนน้ำมันต่างๆ อันนี้แหละปัญหาหนัก ถ้าเข้าสู่ร่างกายเราฉีดเข้าไป จะก็เหมือนคนที่โดนฉีดซิลิโคนมา ก็จะระยะยาวก็กลายเป็นพังผืด หน้าเสียโฉมนะ หน้าเปลี่ยนรูปร่างไป อาจจะกลายเป็นก้อนเป็นพังผืด แล้วก็อาจจะมีอาการปวดบวมแดงอักเสบขึ้นมาได้ทุกเมื่อ จะขอยกประสบการณ์มีคนไข้คนนึงเขากำลังเลือกระหว่างหมอนะที่คลินิกหมอเนี่ยกับฉีดฟิลเลอร์ใต้ตากับอีกคลินิกหนึ่งเข้าไปอีกที่หนึ่งถูกกว่า เข้าไปคลินิกนั้น ปรากฏว่าสิ่งที่เขาฉีดมา เขาบอกเป็น Restylane นะสิ่งเข้ามาคือกลายเป็นพังผืดเป็นก้อนใต้ตาสุดท้ายไปเลาะออกนะฮะแล้วก็หน้าเสียโฉมในที่สุด แล้วก็ส่งตัว เขาเรียกเอาชื่อคลินิกนั้นส่งไปให้บริษัท ปรากฏว่าบริษัทนั้นบอกว่าเขาไม่เคยส่ง Restylane ฟิลเลอร์ให้กับคลินิกแห่งนี้เลย อันนี้คือข้อเตือนใจนะครับ ใครคิดจะฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ ต้องคิดให้ดีนะฮะเลือกหมอเลือกสถานที่และคลินิกที่ฉีดให้ดีครับ